สวัสดีครับ กิจแกรนิตนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับหินอ่อนครับ หินอ่อนที่มีราคาถูกครับ แต่ว่าลายเนี่ยจะเหมือนอาราเบสกัตโต้เลยนะครับ เหมือนลายเหมือนหินนอกเลย แล้วก็สีนี่มันจะออกมาแนวแนว white Carrara นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ขาวเทา ขาวเทาลายเส้นนะครับ เนี่ยนะครับลายมัน อ่า ลายมันเนี่ยจะเหมือนอาราเบสกัตโต้เลยครับ แต่สีมันจะออกเทาๆขาวๆเหมือน white Carrara ครับ ก็ผมก็มีงานเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมรูปกันนะครับว่า เวลาเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สวยไหมครับอ่า ครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไวรัสโควิดกำลังแพร่กระจายนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆในช่อง YouTube ของผมเนี่ยได้อยู่ที่บ้านทำงานที่บ้านนะครับ อย่าออกไปก่อนนะครับช่วงนี้ เพราะมันจะเป็นการไปติดเชื้อข้างนอกนะครับ ก็ให้ดูแลสุขภาพดีๆครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในช่อง YouTube ครับ เดี๋ยวผมจะนำรูปภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ก็หากใครชอบหินอ่อนหินแกรนิตนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
เนี่ยครับ เวลาปูเสร็จก็จะลายแบบนี้ครับ คือถ้าเป็นขนาดไซส์สามสิบคูณหกสิบเนี่ยครับ หินขาวเทาเนี่ยก็ประมาณพันกว่าบาทครับ ถ้าเป็นไซส์เคาน์เตอร์ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท แต่ถ้าเป็นหินนอกนี่โอ้โห ก็ประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน หกพัน ได้เลยครับ ก็เลยเนี่ยเอามาให้ชมกันว่าราคามันถูกมากกว่าครึ่งอะครับ แต่ว่าลายใกล้เคียงเลยครับ เนี่ยครับ ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่อาบน้ำนะครับ เดี๋ยวจะมีกระจกล้อมรอบพื้นที่เราตัดด้วยหินเขียวอิตาลีนะครับ พื้นเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นชักโครกครับ ชั้นวางของนั้นก็จะเป็นหินอ่อนไว้วีนัสนะครับนะครับทำเป็นชั้นวางของครับครับด้านด้านล่างนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับเนี่ยที่ก๊อกแดงๆอยู่เนี่ยครับ แล้วก็ตัดด้วยหินอ่อนเขียวอิตาลีครับ